เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติค่ะ เราเจอกันนะคะ วันนี้วันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน อยู่กับเราสองคนค่ะ คุณทัดดาวทองอิ่ม และดิฉันอรพรรณขันทองคำค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังและคุณอรพรรณนะคะ ในช่วงของสถานการณ์หน้าน้ำแบบนี้รายการของเราเองก็นอกจากจะมีเรื่องของการบ้านการเมืองที่เข้มข้นพาไปติดตามแล้ว เราก็ยังมีพื้นที่สำหรับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำมาฝากคุณผู้ฟังด้วย เป็นยังไงบ้างหลายพื้นที่ตอนนี้โดยเฉพาะเอ่อก็ต้องบอกว่าในจังหวัดภาคกลางอย่างอยุธยาเองก็หนักเลยนะคุณอรพรรณแล้วก็ในส่วนของกรุงเทพมหานครบริเวณพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาต้องบอกว่าตอนนี้ก็หนักเหมือนกันนะคะเพราะว่าน้ำก็เริ่มเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนแล้วแล้วก็ในส่วนของเอ่อแม่น้ำเจ้าพระยาที่อาคารรัฐสภาเองโหต้องบอกว่าขึ้นสูงเหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งรายการของเราวันนี้นะคะ ก็เลยจะพาไปเกาะติดสถานการณ์น้ำในช่วงแรกนะคะ ว่าตอนนี้สถานการณ์ภาพรวมน้ำทั่วประเทศเป็นอย่างไร มีการปรับแผนเพิ่มการระบายน้ำหรือไม่อย่างไรนะคะ ส่วนช่วงจับกระแสนิติบัญญัติวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องที่เป็นประเด็นร้อน ภายหลังจากที่แม่ทัพกุ้งนะคะ อดีตแม่ทัพภาคที่สอง ได้ออกมาระบุนะคะ ช่วงหนึ่งเนี่ยในการให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าเคยถูกสั่งให้หยุดยิงนะคะ หลังจากที่ หก ชั่วโมงจากสถานการณ์สู้รบไทยกัมพูชาในช่วงที่เกิดเหตุที่ผ่านมา ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่สังคมเนี่ยโอ้ค่อนข้างที่จะวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ว่าเอ๊ะใครเนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังสั่งหยุดยิงเรื่องนี้ ซึ่งวันนี้ค่ะกรรมาธิการการทหารนะคะ ทางวุฒิสภาเองก็นำประเด็นนี้มาเข้าสู่ที่ประชุมเป็นวาระด่วนเลยค่ะ
ค่ะ
มีการเชิญแม่ทัพกุ้งให้เข้ามาให้ข้อมูล แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็แจ้งมาว่าติดภารกิจ เดี๋ยวจะได้ติดตามเรื่องนี้กันในช่วงที่สองด้วยนะคะ
ก่อนอื่นค่ะมาดูสถานการณ์น้ำกันก่อนนะคะทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติค่ะก็ออกมารายงานภาพรวมสถานการณ์น้ำทั่วประเทศมีการปรับแผนเพิ่มการระบายน้ำเขื่อนภูมิพลโดยคาดการณ์นะคะว่าหลังวันที่สิบสามพฤศจิกายนนี้เนี่ยปริมาณฝนตอนบนเนี่ยจะเบาบางลงแล้วก็มีอากาศหนาวเข้ามาแทนที่ซึ่งนายไพฑูรย์เก่งการช่างรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะคะเปิดเผยว่าปีนี้เนี่ยมีฝนตกเหนือเขื่อนเจ้าพระยามากเป็นอันดับสองรองมาจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเฉพาะเดือนพฤศจิกายนที่มีฝนตกหนักจากอิทธิพลของพายุคาแมกีเป็นอิทธิพลทางอ้อมนะคะส่งผลให้มีมวลน้ำระลอกใหม่ไหลเข้าเขื่อนภูมิพลเพิ่มเติมปัจจุบันค่ะเหลือช่องว่างรองรับน้ำอยู่เพียงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งที่ประชุมมีการติดตามสภาพอากาศสถานการณ์น้ำแล้วก็มีการคาดการณ์เพื่อปรับแผนบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ สิบ พฤศจิกายน ก็มีมติเห็นชอบให้ทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำแบบขั้นบันไดของเขื่อนภูมิพลจากอัตราเดิม สี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน เป็น สี่สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ซึ่งมวลน้ำดังกล่าวเนี่ยจะไหลต่อเนื่องลงสู่พื้นที่ตอนล่าง ก็คาดว่าจะมีปริมาณน้ำไหลผ่านนครสวรรค์สูงสุดประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ แล้วก็มีระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มขึ้นจากปัจจุบัน ซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบ ไปยังจังหวัดอุทัยธานีแล้วก็จังหวัดชัยนาทค่ะ
ส่วนพื้นที่ของท้ายเขื่อนเจ้าพระยาค่ะได้มีการเพิ่มการระบายน้ำตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ สิบ พฤศจิกายน จากเดิมเนี่ยระบายที่อัตรา สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก็เพิ่มเป็น สองพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แล้วก็จะยังคงอัตรานี้ต่อเนื่อง ซึ่งต้องบอกว่าต่ำกว่าปี ห้าสี่ ที่ผ่านมานะคะ ที่มีการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาสูงสุดอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีย้ำด้วยนะคะว่าทุกหน่วยงานเนี่ยได้ตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนในทุกพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย จึงมีความพยายามอย่างยิ่งค่ะในการเร่งคลี่คลายมวลน้ำออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุด ขณะนี้ได้มีการประสานไปยังกรมชลประทานเพื่อระบายน้ำเข้าสู่ทุ่งลุ่มต่ำที่ยังมีพื้นที่รองรับเพิ่มเติมนะคะ รวมทั้งจะเร่งดำเนินการระบายน้ำออกไปยังฝั่งตะวันออก แล้วก็รวมถึงฝั่งตะวันตกของเขื่อนเจ้าพระยาให้ได้มากที่สุดด้วยค่ะ
ค่ะ ซึ่งมีการคาดว่าการระบายมวลน้ำรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายของฤดูฝนปีนี้แล้วนะคะ เนื่องจากว่ากรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชน มีการประเมินนะคะว่าฝนในพื้นที่ตอนบนเนี่ยจะลดลงตั้งแต่วันพฤหัสบดีนี้ก็คือ สิบสาม พฤศจิกายน แล้วก็ไม่มีแนวโน้มได้รับอิทธิพลจากพายุเพิ่มเติม เนื่องจากว่ามวลความกดอากาศสูงได้แผ่เข้าปกคลุมพื้นที่ โดยฝนจะเคลื่อนตัวไปตกหนักในพื้นที่ภาคใต้มากขึ้นแล้วก็คาดว่าจะสามารถเริ่มระบายน้ำในอัตราต่ำกว่า หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีได้ในช่วงประมาณสัปดาห์ที่สองและสัปดาห์ที่สามของเดือนธันวาคมค่ะ
ด้านนายภราดร ปริศนานันทกุลค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มองสถานการณ์น้ำในเขื่อนภูมิพลนะคะว่าน่าห่วงคาดว่าน้ำเนี่ยอาจจะเต็มภายในสองวันหากไม่เร่งระบายมีการสั่งการให้กรมชลประทานปรับแผนบริหารน้ำลดการระบายน้ำจากเขื่อนสิริกิติ์และเพิ่มการระบายน้ำเข้าทุ่งรับน้ำฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกเพื่อไม่ให้แม่น้ำเจ้าพระยานั้นมีน้ำสูงเกินไปค่ะซึ่งรัฐบาลได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดมีการออกมาตรการเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องและขณะนี้นะคะก็กำลังพิจารณาแนวทางเพิ่มเติมอย่างเช่นมาตรการการดีดบ้านในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมซ้ำซากโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่รับน้ำอย่างจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หรือจังหวัดอ่างทองค่ะก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนระยะยาวนะคะนี่ก็เป็นสถานการณ์น้ำในภาพรวมขณะนี้นะคะซึ่งต้องบอกว่าหลายๆพื้นที่สถานการณ์ยังน่าห่วงแล้วก็ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ
ค่ะก็อยากให้ติดตามข้อมูลนะคะจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะคะเพราะว่าตอนนี้เองก็มี fake news ค่อนข้างที่จะมากทีเดียวนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
ยังไงก็เตรียมการรับมือเอาไว้นะคะขณะเดียวกันในช่วงแรกวันนี้ก็ฝากเอาไว้นิดนึงสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดใช้สิทธิ์คนละครึ่ง plus อ่ะก็มีมาเตือนกันนะคะว่าจะต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะคะภายในห้าทุ่มของวันนี้ถ้าเกิดว่ามันพ้นกำหนดแล้วเนี่ยก็จะถูกตัดสิทธิ์ค่ะและนี่ก็เป็นช่วงแรกนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าจับกระแสนิติบัญญัติพาไปติดตามประเด็นร้อนนะคะในเรื่องของ แม่ทัพกุ้งที่ออกมาเปิดเผยเรื่องของคำสั่งหยุดยิงนะคะทางคณะกรรมาธิการการทหารของวุฒิสภาเองก็หยิบยกเรื่องนี้แล้วก็มีการเชิญแม่ทัพกุ้งมาให้ข้อมูลด้วยแต่ว่าเจ้าตัวก็ไม่ได้เดินทางมาเดี๋ยวติดตามรายละเอียดกันกับประธานกรรมาธิการค่ะติดตามช่วงหน้ากับจับกระแสนิติบัญญัติค่ะ
ติดตามกันต่อช่วงจับกระแสนิติบัญญัตินะคะอย่างที่บอกไว้ช่วงนี้พามาติดตามกรณีที่คณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภาค่ะได้เชิญพลโทบุญสินหรือว่าแม่ทัพกุ้งนะคะเข้าชี้แจงกรณีที่มีการระบุเรื่องของการคำสั่งหยุดยิงท้ายที่สุดแล้ววันนี้พลโทบุญสินแจ้งติดภารกิจยาวถึงธันวาคมไม่สามารถเข้าชี้แจงต่อกรรมาธิการได้ค่ะ
ค่ะซึ่งวันนี้ที่อาคารรัฐสภาฝั่งวุฒิสภานะคะก็มีการประชุมของคณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐค่ะมีการประชุมวาระที่พลโทบุญสินอดีตแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยมีการออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับการสู้รบระหว่างไทยและกัมพูชาเมื่อช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยพลโทบุญสินนะคะระบุว่าได้รับคำสั่งจากผู้ใหญ่ให้หยุดยิงหลังเริ่มการปะทะเพียงแค่หกชั่วโมงโดยคณะกรรมาธิการเนี่ยเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีความละเอียดอ่อนแล้วก็ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงอธิปไตยและก็บูรณาภาพแห่งดินแดนก็เลยมีมติเรียกประชุมด่วนในวันนี้นะคะพร้อมกับทำหนังสือเชิญพลโทบุญสินเข้าชี้แจงข้อเท็จจริงแลกเปลี่ยนความเห็นต่อสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชาทั้งในอดีตปัจจุบันและก็แนวโน้มในอนาคตเพื่อจะได้นำไปประกอบภารกิจตามอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมาธิการ โดยพลโทบุญสินค่ะก็ไม่ได้เข้ามาชี้แจงแล้วก็ไม่ได้ส่งตัวแทนมาชี้แจงในวันนี้ด้วย ซึ่งเวลา เก้าโมงเช้านะคะที่ผ่านมาพลเอกสวัสดิ์ทัศนาในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการค่ะก็มาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนที่รอติดตามทำข่าวกันอย่างคึกคักเลยบอกว่าพลโทบุญสินเนี่ยมีการโทรศัพท์มาแจ้งว่าไม่สามารถมาร่วมประชุมได้เนื่องจากว่าติดภารกิจล่วงหน้ายาวต่อเนื่องถึงเดือนหน้าเลยนะคะไม่สามารถขยับเวลาได้แล้วก็มีการระบุว่าได้ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าที่พูดเนี่ย เอ่อเป็นการหารือแล้วก็ ความห่วงใยไม่ได้บอกว่าเป็นใครดังนั้นก็คงต้องเป็นไปตามที่ทางพลโทบุญสินบอกนะคะว่าเป็นความห่วงใยของผู้ใหญ่อาจเป็นเรื่องของการดูความพร้อมเรื่องการหยุดยิงแต่อย่างไรก็ตามนะคะหากมีช่วงเวลาที่เหมาะสมตรงกันทางพลโทบุญสินเองก็จะเข้ามาให้ข้อมูลกับคณะกรรมาธิการในโอกาสถัดไปแล้วก็ยืนยันนะคะว่าจะพยายามเข้าร่วมประชุมกับคณะกรรมาธิการในครั้งหน้าค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อนะคะว่าจากที่พลโทบุญสินได้ให้สัมภาษณ์ว่าเป็นการหารือกันเนี่ยเชื่อว่าเป็นแบบนั้นหรือไม่พลเอกสวัสดิ์ค่ะบอกว่าก็ต้องเชื่อตามที่พลโทบุญสินให้ข่าวมานะก็คงจะไปมโนเป็นอย่างอื่นไม่ได้ก็ต้องเชื่อตามที่ชี้แจงส่วนจะเชิญพลโทบุญสินมาชี้แจงเพิ่มเติมหรือไม่ก็คงต้องพิจารณาอีกครั้งค่ะเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยมีการพัฒนาไปเร็วมากและมองว่าสิ่งที่พลโทบุญสินดำเนินการอยู่ในขณะนี้เป็นการดำเนินการที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยโดยเฉพาะเยาวชนที่โอกาสที่จะได้มาเห็นสถานการณ์แบบนี้มีไม่บ่อยแล้วก็ไม่ควรจะมีแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ควรจะใช้ให้เป็นประโยชน์ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสให้เยาวชนได้เห็นความสำคัญของการปกป้องประเทศบ้านเมืองรวมถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยเมื่อถามต่อนะคะว่าแล้วหากเรื่องนี้เป็นจริงคือมีคนโทรไปสั่งให้หยุดยิงจริงๆถือเป็นเรื่องละเอียดอ่อนหรือไม่พลเอกสวัสดิ์ค่ะบอกว่าหากเป็นเรื่องจริงก็ถือเป็นเรื่องใหญ่เลยล่ะค่ะกระทบกับการปฏิบัติการทางทหารเรื่องอธิปไตยและศักดิ์ศรีของชาติแต่ขอให้เป็นเพียงการหารือและก็เป็นความห่วงใยตามที่พลโทบุญสินได้ชี้แจง ส่วนสถานการณ์ล่าสุดที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดที่ห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษพลเอกสวัสดิ์นะคะระบุว่าสิ่งที่รัฐบาลดำเนินการในการหยุดข้อตกลงทุกอย่างกับกัมพูชาเป็นคำตอบที่ดีเราไม่ควรจะไปอ่อนข้อพยายามทำตามข้อตกลงเราพยายามทำให้เป็นสากลแล้วก็เป็นสุภาพบุรุษทุกอย่างมาตลอดแต่สิ่งที่ตอบสนองมาเป็นไปในเชิงบวกที่นายกรัฐมนตรีนั้นประกาศถูกต้องแล้วคือต้องหยุดทุกเรื่องส่วนจะทำให้มีการตอบโต้ที่รุนแรงมากขึ้นหรือไม่ก็มองว่าต้องดูตามสถานการณ์เพราะว่ามีการพัฒนาไปไวมากค่ะ
ค่ะซึ่งประเด็นนี้ทั้งเรื่องของพลโทบุญสินที่ออกมาเปิดเผยก็เชื่อว่ายังคงมีการติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ย ผู้ใหญ่ท่านนั้นเป็นใครแล้วก็การหารือในรายละเอียดเดี๋ยวก็คณะกรรมาธิการการทหารของฝั่งวุฒิสภาเองก็น่าจะติดตามแล้วก็ขณะเดียวกันฝั่งสภาเองก็คาดว่าน่าจะมีการหยิบยกประเด็นนี้มาหารือเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ยังคงต้องติดตามใกล้ชิดต่อเนื่องสำหรับสถานการณ์ไทยกัมพูชาที่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะไปยุติที่ตรงไหนอ่ะก็มีในส่วนของการประชุมคอรอมอที่ติดตามเรื่องนี้ด้วยเดี๋ยวจะได้นำข่าวมาฝากคุณผู้ฟังกันในโอกาสหน้านะคะคราวนี้มาติดตามการทำงานของคณะกรรมาธิการอีกหนึ่งคณะค่ะเป็นในส่วนของการจัดสัมมนา
ค่ะ
ยี่สิบ ปีที่รอคอยการเปลี่ยนผ่านวิทยุท้องถิ่นสู่ระบบใบอนุญาตก็จัดขึ้นโดยคณะกรรมาธิการการเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารและการโทรคมนาคมของวุฒิสภานะคะ ซึ่งนายสุทนกล้าการขายในฐานะรองประธานกรรมาธิการ แล้วก็เป็นประธานอนุกรรมาธิการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมของวุฒิสภา ก็เปิดการสัมมนาเรื่องนี้นะคะ ซึ่งคณะกรรมาธิการแล้วก็ร่วมกับคณะอนุกรรมาธิการเนี่ยได้จัดขึ้นมาเป็นการจัดเวทีแลกเปลี่ยนความรู้มุมมองด้านเทคโนโลยีการสื่อสารในการพัฒนาโครงข่ายกระจายเสียงของประเทศ ทั้งระบบอนาล็อกแล้วก็ระบบดิจิทัล พร้อมกับแนวทางยกระดับโครงสร้างพื้นฐานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็รองรับนวัตกรรมสื่อวิทยุในอนาคตด้วย ก็มีเข้าผู้เข้าร่วมสัมมนาจากหลากหลายหน่วยงานด้วยกันค่ะ มีทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษา องค์กรสื่อที่เกี่ยวข้อง ก็งานจัดขึ้นนะคะ ที่อาคารรัฐสภาฝั่งวุฒิสภาค่ะ
นายสุทนค่ะกล่าวว่าวิทยุท้องถิ่นเป็นสื่อที่อยู่คู่กับชุมชนไทยมาช้านาน เป็นเครื่องมือสำคัญนะคะในการสร้างความเข้าใจและการสื่อสารระหว่างภาครัฐกับประชาชน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาท้องถิ่นให้มีความมั่นคงแล้วก็เชื่อถือได้ โดยตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ วิทยุท้องถิ่นดำเนินการภายใต้ใบอนุญาตทดลองที่ต้องต่ออายุทุกปีสถานการณ์นี้ค่ะก็ทำให้ผู้ประกอบการวิทยุท้องถิ่นและผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนทางกฎหมายการขาดการกำกับดูแลและการส่งเสริมที่ชัดเจน จะเห็นได้จากจำนวนสถานีวิทยุท้องถิ่นจากเดิมเนี่ยที่มีประมาณ หนึ่งหมื่น สถานี ปัจจุบันค่ะลดลงเหลือเพียง สี่พัน สถานีเท่านั้นนะคะ ซึ่งการลดลงของจำนวนสถานีก็เกิดจากกฎหมายที่ไม่มีความชัดเจน ขาดความมั่นคง แล้วก็การแข่งขันกับสื่อดิจิทัลในยุคที่เทคโนโลยีเนี่ยพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่สื่อดิจิทัล โซเชียลมีเดีย โอ ที ที และล่าสุด เอ ไอ ค่ะ ดังนั้นการสัมมนาครั้งนี้นะคะ ทางกรรมาธิการแล้วก็อนุกรรมาธิการก็จะได้รวบรวมความคิดเห็นจากทุกฝ่ายนำไปสู่การเสนอต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เกิดหลักเกณฑ์หรือว่าการส่งเสริมกำกับดูแลวิทยุท้องถิ่นที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ มีเสียงบางช่วงบางตอนค่ะของสวสุทนที่กล่าวเปิดงานสัมมนาไปฟังกันค่ะ
การจัดงานในวันนี้มี มุ่งหมายที่สำคัญก็คือ ในเรื่องของการพัฒนาวิทยุท้องถิ่นนะครับของประเทศไทยเนี่ยให้เป็นสื่อที่อยู่คู่กับ ชุมชนของไทย แล้วก็เป็นเครื่องมือที่สำคัญนะครับในการที่จะสร้างความเข้าใจ และก็รับฟังเสียงสะท้อน จาก พี่น้องประชาชน กับภาครัฐ นะครับเพื่อที่จะนำมาพัฒนาให้ท้องถิ่น มีความ มั่นคง แล้วก็มีความเชื่อมั่นแล้วก็สามารถที่จะเชื่อถือได้ ดังนั้นวิทยุท้องถิ่นก็คือกลไกสำคัญ ในการสื่อสารของประชาชน ในระดับพื้นที่ ตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมานะครับวิทยุท้องถิ่นก็ได้ทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนอย่างแท้จริง และหลายท่านในที่นี้ก็คงรับทราบดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง การ ปฏิบัติงานที่ผ่านมาก็จะได้รับเพียงใบอนุญาตทดลอง ซึ่งมีอายุ เพียง สามร้อยหกสิบห้า วัน หรือว่า หนึ่ง ปี ที่ผู้ประกอบการจะต้องต่อในทุกๆปีนะครับ ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวก็จะทำให้ผู้ประกอบการวิทยุท้องถิ่นและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนทางกฎหมาย และก็การกำกับดูแลรวมถึงการส่งเสริม นะครับซึ่งในขณะที่สื่อในยุคปัจจุบันที่เรียกว่าสื่อดิจิทัล ก็ ลุกลาม เข้ามาในพื้นที่สื่ออย่างต่อเนื่องและก็มีความรุนแรงนะครับด้วยเหตุนี้ทางคณะกรรมาธิการและอนุกรรมาธิการจึงเห็นความจำเป็นในการเปิดเวทีในวันนี้นะครับเพื่อที่จะรับฟังและก็ข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้ประกอบกิจการวิทยุท้องถิ่น นะครับเพื่อที่จะกำหนดแนวทางการเปลี่ยนผ่าน จากระบบทดลองสู่ระบบอนุญาตอย่างสมบูรณ์ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับไม่เพียงแต่เป็นการจัดสรรคลื่นความถี่หรือว่าการออกใบอนุญาตเท่านั้น แต่คือการยกระดับคุณภาพของสื่อท้องถิ่นเนี่ยให้มีความมั่นคง แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคม และสามารถที่จะดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืน ในโลกดิจิทัลถ้าปีที่แล้วถ้าเราพูดถึงดิจิทัลเนี่ยหลายท่านบอกน่ากลัว แต่มาวันนี้ไม่ใช่แค่ดิจิทัลแล้วครับ มันมีทั้ง โอ ที ที และมี เอ ไอ ดังนั้น การที่วิทยุทดลองที่อยู่บนความไม่น่า เชื่อถือไม่มีความมั่นคงดังนั้น การที่มีใบอนุญาต ที่ทางสำนักงานกสทช.จะกำหนดวางหมุดหมายไว้แล้วนะครับว่าในวันที่ สิบสอง สิบสาม และ สิบสี่ จะจัดให้มีการประมูลคลื่นความถี่ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ทุกอย่างจะเกิดขึ้นผ่านระบบออนไลน์เป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญที่สุดของสื่อสารมวลชนไทยนะครับ ในส่วนของวุฒิสภาโดยคณะกรรมาธิการการเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารและการโทรคมนาคมรวมทั้งคณะอนุกรรมาธิการ ก็จะทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถนะครับในการที่จะรวบรวมความคิดเห็นจากทุกฝ่ายเพื่อที่จะนำไปสู่การเสนอแนะแนวนโยบายต่อสำนักงานกสทช.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เกิดหลักเกณฑ์ในเรื่องของการส่งเสริม และการกำกับดูแลที่ชัดเจนเป็นธรรม และก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ค่ะและนี่ก็เป็นช่วงจับกระแสนิติบัญญัตินะคะพาไปอัปเดตการทำงานของ คณะกรรมาธิการของฝั่งวุฒิสภาที่ก็มีประเด็นน่าสนใจที่หยิบยกมาฝากคุณผู้ฟังกันวันนี้นะคะ ช่วงหน้าค่ะ ช่วง Check It Out พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องของการกินยาปฏิชีวนะที่บอกว่าจะทำให้ติดเชื้อรา เพราะว่ายาเนี่ยไปฆ่าแบคทีเรียที่ดีในร่างกาย ใช่เรื่องจริงหรือไม่คุณณัฐเดชมีคำตอบนะคะ ติดตามกับช่วง Check It Out ค่ะ
กินยาปฏิชีวนะจะทำให้ติดเชื้อรา เพราะยาไปช่วยฆ่าแบคทีเรียดีในร่างกาย และหากไม่รับประทานผลไม้สองสัปดาห์ ฮอร์โมนจะเริ่มแปรปรวน ใช่เรื่องจริงหรือไม่ มาตรวจสอบข้อมูลด้วยกันได้กับ Check It Out ข่าวปลอมต้องหยุด ตามที่มีข้อมูลเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์โดยระบุว่าการกินยาปฏิชีวนะจะทำให้ติดเชื้อรา เพราะยาไปฆ่าแบคทีเรียดีในร่างกาย จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับองค์การเภสัชกรรม กระทรวงสาธารณสุขพบว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จ ทั้งนี้การใช้ยาปฏิชีวนะไม่ได้ทำให้เกิดการติดเชื้อราโดยตรง แต่หากใช้ยาไม่ถูกต้องหรือใช้บ่อยเกินความจำเป็น จะทำให้ฤทธิ์ของยาไปทำลายแบคทีเรียประจำถิ่น ทำให้เชื้อรามีการปรับตัวและพัฒนาจนเกิดการเจริญเติบโต ส่งผลให้ภูมิคุ้มกันต้านทานโรคลดลง จนก่อให้เกิดการติดเชื้อได้ โดยเฉพาะเชื้อราที่มีเป็นปกติในเยื่อเมือกและที่ผิวหนัง จะแข็งแรงขึ้นจนก่อให้เกิดการติดเชื้อ เช่น เกิดภาวะช่องคลอดอักเสบ หรือภาวะช่องคลอดอักเสบจากเชื้อแบคทีเรีย หรือท้องเสียเป็นต้น ยาปฏิชีวนะทุกชนิดมีผลข้างเคียงเสมอ การรับประทานยาที่มากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับชนิด ขนาด และวิธีการกินยา และยังขึ้นอยู่กับความไวของร่างกายของแต่ละคน ผลข้างเคียงจากยาปฏิชีวนะที่พบบ่อย เช่นอาการท้องเสีย ผื่นคัน ลมพิษ และโรคหืด ดังนั้นการใช้ยาปฏิชีวนะต้องอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์หรือเภสัชกร เพื่อป้องกันผลข้างเคียงและภาวะดื้อยา ทั้งนี้หากประชาชนมีข้อสงสัยสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี พี โอ ดอท อาร์ โอ ดอท ที เอช องค์การเภสัชกรรม กระทรวงสาธารณสุข หรือโทรศัพท์ call center หมายเลข หนึ่งหกสี่แปด ส่วนอีกกรณีที่มีการเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ โดยระบุว่าหากไม่รับประทานผลไม้สองสัปดาห์ ฮอร์โมนจะเริ่มแปรปรวน จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขพบว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จ โดยมนุษย์ไม่ได้จำกัดอยู่ในกลุ่มสัตว์กินผลไม้โดยเฉพาะ แต่สามารถบริโภคได้ทั้งพืชและสัตว์ การงดบริโภคผลไม้เป็นระยะเวลาสองสัปดาห์ไม่ได้ส่งผลให้เกิดความผันผวนของฮอร์โมนแต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม ข้อมูลจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขระบุว่า การอดอาหารเป็นระยะเวลาสองสัปดาห์ อาจส่งผลกระทบต่อระดับฮอร์โมนได้มากกว่า ซึ่งขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ เช่น สุขภาพพื้นฐาน ปริมาณพลังงานที่ได้รับก่อนอดอาหาร และระยะเวลาของการอดอาหารที่แท้จริง ทั้งนี้หากประชาชนต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ กรมอนามัย ดับเบิลยู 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 ดอท อนามัย ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
และทั้งหมดนี้คือรายการสถานีนิติบัญญัติที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะ ช่วงนี้หมดเวลาแล้วค่ะ แต่ว่าเรากลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้คุณทัดดาวทองอิ่มและดิฉันอรพรรณขันทองคำลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ